สบายดีสบายดีลิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องข้างน้ำเด้อมื้อนี้ลิตาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปปากเซ่เนาะซึ่งลิตา กับน้องๆและก็แม่ของลิตาจะพากันไปเบิ่งหนัง ซึ่งเอ่อไป ไปเบิ่งหนังชุดนี้นะเป็นครั้งแรกของแม่ลิตาที่จะไปเนาะเพราะว่าแม่เฮาบ่เคยไปจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตลิตาจะพาแม่ไป ไปเบิ่งก็คือไปเบิ่งหนังผีธี่หยดสองแบบ ตอนที่เขาแบบว่าออกมาให้เบิ่งนำเด็กน้อยนะมันเป็นแบบ ตะม่วนแฮงนะรุนแฮงแล้วก็แบบ โคตรเป็นตาย้านแฮงไปเลยไปมื้อ นี่เป็นมื้อแรกที่เขาเจ้าสายเนาะจะมีน้องเอิร์ธน้องปอยแล้วก็น้องพาแล้วก็แม่ของลิตาห้าคน โอเคนะก็จะไปพ้อกันที่ แพนซิตมอปากเซกันเลยเอ่อ ที่จะลืมไปว่าสิว่า มื้อนี้ลิตาจะพา ไปแบบได้หมองร้ายบอแทงว่าลิตาจะพาไปใส่กันเด็กอ่ะ มาเวิร์มกันเลยเนาะแต่การสิไปวิทย์จบอยู่ไส
ลิตาก็ได้มาฮอดที่แพนซิตมอลล์แล้วเป็นอย่างเรียบร้อยเนาะนี่ก็คือบรรยากาศบ่อนผากรถเลย เดี๋ยวเบิ่งแบบรถแบบหลายแบบหลายแรง แบบต้องต่อคิวกันเลยเนาะ แล้วก็มาฮอดจังหวะที่เราท่าขึ้นลิฟต์ซึ่งจะมีแต่นักเรียนเลย งานนี้ และมาฮอดเทิงๆลิตาจะมาต่อซื้อปี้หนังกันเลยบ่ว่าจะมี บ่อนใดแหน่เนาะเพราะว่า เอ่อลิตานั้นอยากได้ชั้นเทิงแบบว่านั่งอยู่เทิงนะนั่งจับจอได้มันก็เป็นแบบหลายหูหลายตาเนาะ แล้วมันก็เลยว่าลิตาจะได้นั่งอยู่ลุ่มหรือว่าอยู่เทิงเพราะว่า คนแบบหลายแรงแบบ แน่นเลยอะตอนซั้นสิขึ้นมาได้ก็บ่แม่นของค่อยเนาะแบบ ท่าเป็นคิวๆเลย เดี๋ยวลิตาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ หลังจากซื้อปี้มาแล้วปรึบ นี่ เบิ่งบรรยากาศมื้อแรกเนาะ ลิตาซื้อ จนได้บัตรส่วนลด เบิ่งกันเลยแบบ เพราะว่าลิตามากันห้าคนมีน้องชายสองคนแล้วก็น้องปอยแล้วก็แม่ของลิตาเนาะ นี่มาเบิ่งหนังผี ธี่หยด บ่รู้ว่าสิจึ้งสิหยังส่ำใดลิตาก็บ่รู้เพราะว่าเห็นเขาเจ้าแบบรีวิวออกมาแบบโคตรจึ้งโคตรคักเลยแบบว้าว ที่หนึ่งอะ แล้วมาเบิ่งแม่ของลิตานั่งท่าเป็นครั้งแรกของแม่ลิตาเนาะที่มาเบิ่งหนัง แม่ของลิตาก็หิวข้าว ส่ำซาหนังเพิ่นฉายลิตาจะพาแม่ลงไปชั้นลุ่มจะพาแม่ไป เบิ่งขนมหรือว่าซื้อขนมนมกินพออุ่นท้องอุ่นหยังก่อนเนาะ แล้วเราจะมาลงคันไดเลื่อนเลย การลงคันไดเลื่อนนี่ก็สิเป็นการแบบลำบากสำหรับลิตาเพราะว่าลิตาก็บ่ค่อยดึงเนาะในการลงว่าลิตาโดนโดนจั่งได้มาย่างห้างย่างหยังเทื่อว่าซั้นซะ มาแต่ยามเบิ่งหนังเนาะ แล้วเราก็จะมาฮอดทางในปรึ๊บ แม่เราก็มาเลือกซื้อขนม แล้วริต้าได้บอกแม่ว่าซื้อแล้วก็กินอยู่นอกเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้เอาขนมเข้าไปกินทางในเนาะ ก็เลยว่าริต้าให้แม่เลือกซื้อเอา หลังจากซื้อแล้วแม่เราก็จะมาจ่ายเงินกันเลย มาเบิ่งกันว่าจะถูกเท่าใด เพราะว่าแม่เราเอาแต่นมกับขนมแนวละอย่างหนึ่งเนาะ ปรึ๊บ ไหลมาคือนมกับขนมปัง ซึ่งแม่เราจะกินนมส้มบ่ได้ก็เลยกินแบบพวกแบบ เอ่อ คล้ายๆแบบรสช็อกโกแลต นมหยังเกาะเขาเอิ้น อ๋อ ลีมอ ลีมอ <laughs> แม่เรากิน มีแม่มานำก็ส่ำกับมีลูกเด้อ เพราะว่าแม่เราแบบเป็นกระเพาะจั่งซี้ แม่เราต้องได้กินข้าวก่อนหยังก่อนเนาะ ก็มาถึงช่วงที่เราเข้าไปที่โรงหนังกันเลย ไปเบิ่งบรรยากาศ ไปเบิ่งหนังผีอะ ริต้าก็เลยแบบว่าให้น้องๆต้องดูแล แล้วก็มาฮอดตอนที่เราออกมาเนาะ ออกมาแต่โรงหนัง เบิ่งหนังแล้วเรียบร้อย จะมาท่าถ่ายรูปเลย นี่ได้เบิ่ง ท่าเป็นแบบคิวๆเลยอะ แต่ว่าหนังแบบโคตรจึ้งเลย แล้วเราก็ออกมาฮอดทางนอกเรียบร้อยเนาะ ได้เบิ่งทีมงานเรา ว้าว น้องๆ น้องเอิร์ธ น้องพา แล้วก็น้องแต้วแนว ใหญ่สูงกว่าริต้าหลายแรงเลยน้องเรา หลังจากเบิ่งหนังอิหยังแล้ว ริต้าจะพาไปที่แคมป์ของกันต่อเลย เพราะว่าจะพาหญิงแม่ไปเลาะแล้วก็น้องๆไปเลาะเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดอิหยังต่อก็ไปเบิ่งกันเลย แล้วริต้าจะมาเล่าเรื่องที่เราไปเบิ่งสู่ฟัง ไปเบิ่งกับน้องๆ เบิ่งแทบสิแบบบ่จบเลย เพราะว่าแบบ ว้าว แบบสิว่าจั่งใดดี เป็นตาย้านแรง แบบเบิ่งแบบทรมานแรง เมื่อยมือเมื่อยแขนแรง เพราะว่าต้องได้เอามือแบบปิดตาบังตาไว้ตลอดเนาะ น้องเอิร์ธแบบเกือบไห้เลยอะ แบบ มาเบิ่งหนังซุนี้แบบบ่เสียแบบว่าบ่เสียใจเลย แบบคุ้มค่าแรง แบบหนังม่วนอะ แล้วก็สมกับความตั้งใจเนาะ ซึ่งมากับครอบครัวก็เป็นหยังที่แบบม่วนแล้วก็อบอุ่นดี เรามาฮอดชั้นลุ่มเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย ยินรี ยินดีเขาเจ้าจะ เอ่อ ให้ติดเป็นกิโล กิโลหนึ่งสามสิบห้าพัน ตักเอาเองเลยแบบเต็มมัก แต่ว่าริต้าบ่ค่อยมักกินของหวานเนาะ ก็เลยมาเบิ่งกันซื่อๆ และเราก็มาฮอดที่แคมป์ของเป็นอย่างเรียบร้อย แต่ตอนนี้ริต้ากับน้องๆก็ได้พากันมาผากรถก่อนเนาะ จะมีหม้องให้ผากรถเลย ได้เบิ่งบรรยากาศ ริต้าจะจับกล้องย่างก่อนเด้อ เพราะว่าน้องๆก็ยังเปลี่ยนเครื่อง พักรถ ริต้าก็จะนำหน้า เพราะว่าเป็นเอื้อยเนาะ ต้องต้องนำ ว่าตอนนั้นหั้นริต้าก็มา แต่ว่าริต้าก็บ่ได้เฮ็ดคลิป แต่ว่าช่วงที่มาหลังๆน่ะ เขาเจ้ายังบ่ทันได้แบบว่ามีเครื่องมาขายหลาย แต่ว่าร้านปุงเป้าหลายเนาะ แต่ว่ามาฮอดจุดนี้แบบมีเครื่องมาแบบหลายแรง ร้านปุงเป้าหลายแรง แล้วก็เป็นการแบบถือโอกาสพาแม่ริต้ามาย่างเล่นเลาะเล่น เพราะว่าแม่บ่ค่อยได้ไปไสมาไส ส่วนหลายเพิ่นจะอยู่ที่เรือนหรือว่าไปไร่ไปสวนจั่งซี้เนาะ แล้วก็โดนโดนเทื่อน้องน้องจั่งได้มาหาริต้า แล้วก็เป็นโอกาสที่แบบดีงามแรงที่แบบว่ามาครบหน้าครบตากันเนาะ จะมีนี่ทีมงานสี่คน หญิงแม่ผู้หนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องหน้ากันเลย บรรยากาศรอบรอบแคมป์ของ เบื้องเทิงนี้จะมีแต่ร้านปุงเป้าเป็นส่วนหลาย แต่ว่ากับข้าวกับน้ำจะอยู่โซนลุ่ม ที่ว่าขายปิ้งปลาหมอกปลาหมึกก็หลายแรง อยู่คุบ่อนเนาะ ริต้ามาเลาะนี่ถูกช่วงประมาณสี่โมง สี่โมงปลายปลายก็จะแบบว่าบ่ค่อยมีคนปานใด เพราะว่าน่าจะแลงกว่านี้หรือว่าค่ำกว่านี้เนาะ จั่งจะมีผู้คนหลาย มีบั้งข้าวหลอกข้าวหลามมาขายนำแบบ ว้าว น่ากินแรง เบื้องนี้จะเป็นเบื้องโซนลุ่มเนาะ เขาเจ้าจะขายเสื้อผ้านำ แล้วก็เบื้องนี้หลักหลักก็คือขายอาหารการกินแบบหลายแรง อาหารทะลอกทะเลแบบไผมักอิหยังจั่งใดแบบมาจัดได้เลย ของถอกของทอดเนาะ จัดหนักจัดเต็มเลย ไผที่แบบว่าสายกินสายแบบอยากลิ้ม เดี๋ยวก็จะพาย่างเลาะเบิ่ง เดี๋ยวริต้าจะพาน้องๆไปขี่รถกันเลยเนาะ เพราะว่าน้องๆอยากมาโดนแล้วล่ะ ริต้าพวมพามาเนาะ
สามสิบห้านาทีก็ได้ว่าลูกเราสามสิบห้านาที
สิบห้านาทีกับเช้าพัน
ชาวบ้าน สามสิบห้านาทีก็พอบอก
เอาก็ สี่สี่โมงสี่พันอ่ะ
ไปไปไปใครจะเอาเนี่ย
สองคัน สอง
โซ่โคงสี่พัน ออกไหมเนี่ย
คนละคนละคันเออสี่คนสองคัน
เออ จะจะเอาคนละคันเลยเหรอ คนละคันเลย
ออกไปบ่ออก เออไปสิบก็ได้เบอร์ เบอร์ยังก็ได้
เอาเบอร์เด็กก็ได้
เดี๋ยว
ขั้นแดงออกแล้วขั้นแดงไว้กูมู เห็นว่า ถึงใจเอื้อยละเป็นแนวนั้น คันนี้เนาะ
พวกเก่า
โดย
เดี๋ยว ออกตู้
ผู้ที่เป็น แปดสิบ
สิบห้านาที
ทางนี้
จอดเบรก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  เดี๋ยวว่ามันจะติดเดี๋ยว ไปเรื่อยๆหนึ่งสองสาม อู้ค่อยๆสิค่อยๆก่อนตอนนี้ค่อยๆก่อน โอ้เขาเหยียบเขาเหยียบเขาเหยียบนี่เนาะ โคตรจึ้งเลยอ่ะ อ้าว ค่ะก็แม่ มาเลยแม่มามา
ไปไป
ไป ช่วยด้วยวันนี้ต้องไป ไปคืนแม่
ฮะ
ไปคืน ไปวะนี่ ลิต้าจะพาแม่ซิ่งเด้อ ริต้าจะพาแม่ซิ่งเด้อ เป็นยังตกหายคนครับถือว่าขอใจคือกัน เออถือตัวถืองามๆที่เราถือกันได
ห่วยห่วยห่วยจะเขาแก้มติ
ไม่ถืองามๆที่ว่าแม่
ซื้อให้
เออถือจังสันแต่ว่า
บ่เบิ่งน้ำมึงบ่ได้อยากขอ
แต่ว่าขอยังมันโต๊ะมาแอร์แล้วเว้ยบอกจะถืองามๆ
มาฮอดจังหวะนี้แม่ของริต้าก็จะลองขี่เลยเนาะ จะลองขับ ครั้งแรกของหญิงแม่ แบบชิลแรง นำหน้าเลยเนาะ ส่วนน้องๆก็จะมานำหลัง เดี๋ยวเบิ่ง ริต้าก็จะแล่น <laughs> แล่นเอาเพื่อแต่ว่าจับกล้องเนาะ เป็นคล้ายๆแบบหญิงแม่เรานำหน้าเลย หัวหน้าทีม นี่มีแต่ลูกแต่หลานอยู่นำหลัง <laughs> ซึ่งมีแต่ผู้ใหญ่มาเล็กๆที่แบบน้อยๆแนวๆหั้น ซึ่งบ่ได้มาเนาะ หลังจากที่เราไปขี่รถเล่นรถหยังมาแล้วเรียบร้อย ริต้ากับแม่แล้วก็น้องๆก็จะย่างออกเมือเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วเด้อเบิ่ง หลังจากที่เขาเอิ้นว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> ประสบภัยหยัง ฝนตกย่างแบบตากฝนแบบมอมแมมไปเลย ริต้าและก็น้องๆและก็แม่ก็จะมาต่อที่ร้านบุฟเฟต์ดีเติ้ลเลยเนาะ นี่เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางใน แม่กับน้องเราจะย่างเข้าไปก่อนเลย จะไปหาบ่อนนั่งเนาะ เพราะว่ามากันห้าคนก็จะต้องแบบว่าหาโต๊ะที่แบบให้เขาเจ้าต่อให้ นี่ก็ซึ่งเป็นพนักงานของเพิ่นก็แบบต้อนรับดีเลยเนาะ แล้วจะย่างเข้ามาเบื้องในกันเลย ริต้าก็ได้มาฮอดที่ร้านลีเติ้ลแล้วเป็นอย่างเรียบร้อย บุฟเฟ่ต์เนาะ ซึ่งร้านที่เขาเจ้าแบบนิยมกันมาแรงแบบได้เบิ่งบรรยากาศภายในร้าน แขกคนแบบหลายแรงเลย แทบจะบ่มีบ่อนจะให้นั่งเลยเนาะ ทั้งๆที่ริต้ามาแบบบ่ได้ค่ำประมาณปานใด ประมาณห้าโมงปลายๆหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอาหารการกินเลยทางในร้าน แต่ว่าก่อนอื่นเบิดริต้าจะมาเอาถ้วย เพราะว่าริต้าจะกินน้ำหวานก่อนเลยเนาะ ก่อนที่จะกินหลาดกินหยัง เพราะว่าริต้าจะต้องกินอาหารที่แบบว่าเบาๆลงก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งเลยว่าจะมีน้ำหวานหยังแหน่ ตอนนี้จะเป็นหยังเกาะเขาเอิ้น หมาน้อย หมาน้อยกับ อ่า น้ำหวานข้าวหลอดซองนี่ล่ะ บ้านริต้าจะเอิ้นแบบนี้เนาะ แต่ว่าทางบ้านพี่น้องฝั่งไทยเราจะเอิ้นแนวใดริต้าก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวริต้าจะเอาไปรองท้องก่อนเด้อ จั่งไปกินหลาดเนาะ แล้วก็มาเบิ่งแจ่วเราเลย เดี๋ยวเบิ่ง ว้าว แซ่บ ริต้าจะเอาสองอย่างเลย แจ่วริต้ามักกินเผ็ดแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าการมากินบุฟเฟต์นี่จะเลือกแบบของไผของมัน ไผมักจั่งใดก็เอาอันนั้นเลย คือจะแบบว่ารับผิดชอบของไผของลาวเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแต่ละคน ริต้ากับน้องนั่งเบื้องนี้เลย ผู้หญิง ผู้ชายจะนั่งเบื้องนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งน้องแต้วแหนวเรา ตัดภาพที่น้องเอิร์ธ และก็น้องพาของเราได้เบิ่ง มีหนวดมีเครา เพราะว่าน้องๆกับริต้าบ่ทันได้กินข้าวแต่เพล หลังจากออกมาแต่โรงหนังก็ไปเลาะเบิ่งแล้วก็ เพราะว่าตั้งใจจะพากันมากินบุฟเฟต์เนาะ แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลย หลังจากกินบุฟเฟ่ต์มาแล้วเรียบร้อย ริต้าจะพามานั่งเล่นชิลๆหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ที่ร้านชิลๆ <laughs> ย่างเข้ามาเลยกับน้องแต้วแหนวของเรา จะมานั่งเล่นเพราะว่าจะว่าจะได้มานั่งเล่นมาเต้นให้ท้องลงแล้วจั่งค่อยออกเมือ ได้เบิ่งบรรยากาศภายในร้านเนาะ ก่อนจะได้กินเบียร์น้องเอิร์ธกับน้องผาเราก็จะมาเล่นหรือว่าตีนุกหน่อยหนึ่ง
ก็ตัดภาพมาตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ซึ่งว่าในที่ตาบ่ได้ตัดตัดคลิปไปว่าคลิปจบ ซึ่งว่าในที่ตามาเลิกแห้งกับน้องๆในโรงสภาพ แต่ละคนเอิร์ธเห็นแต่กด แค่ที่ตาก็สิมาขอจบคลิปเลยเนาะ เห็นนำกันหมดเลย อันนี้ก็คือทีมงานน้องๆลุกขึ้นตีบักน้อยๆตัวนี้ <laughs> อันนี้คือทีมงานของ ลิตา อันนี้น้องแต้วแนว น้องเอิร์ธ น้องพา นี่ในเบิง มีแต่น้องแต่ร้านเด้อลิตากับสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ จึงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อ และสำหรับคลิปนี้จะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ บาย <laughs>